สวัสดีครับ ผมเอ็กเนมครับ ผมจะมาสอนวิธีการเล่น โอ ดับเบิลยู นะครับ ก็ โอ ดับเบิลยู เนี่ยนะครับ มี สาม สายนะครับ หนึ่งก็คือการยัด ยัด skill ครับ สองก็คือการสลับโหมด สลับโหมดแบบตึงเลยนะครับ ทั้งโหมดหนึ่งทั้งโหมดสอง แล้วก็ สามก็คือการจ่าย skill ครับ การหยอด skill ไปเรื่อยๆครับ อ่ะ ผมจะหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมให้ดูนะครับ แล้วแต่ละสายเลย อ่ะ คือสายหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือยัด โอเคมาเพื่อนมาสามสองหนึ่ง go สายแรกก็คือเราจะใช้ skill ให้หมดไปเลยนะครับ หรือไม่เราก็ดักทางไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดักทางให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ดักทางให้มันโดนครับ ก็ปั๊บ นี่นะครับ ก็คือการยัดนะครับ ยัดไปเรื่อย ยัด นี่นะครับ ยัดไป ยัดให้หมดนะครับ หมดหมดสองอย่างเดียวนะครับ การยัด นี่นะครับ ยัดนะครับ ครับผมมาข้อต่อไปก็ อันนี้จะกลายเป็นการสลับโหมดตึงนะครับ อ่ะสามสองหนึ่งไป ทั้งเล่นทั้งโหมดหนึ่งทั้งโหมดสองเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งเขาก็เล่นสลับโหมดตึงนะครับ โหมดหนึ่งโหมดสองนะครับ เห็นนะครับ นี่นะครับ ก็คือ อันนี้คือการสลับโหมดตึงนะครับ เล่นทั้งโหมดหนึ่งทั้งโหมดสอง ก็การต่อไปก็คือการแบบหยอด skill นะครับ ก็คือเราจะเล่นทั้งสองโหมดด้วยนะครับ แต่เราจะแบบจ่าย skill ไปเรื่อยๆนะครับ เลือดแดงก็ถอยอะไรถอยครับ แบบเลือดแดงก็ถอยนะครับ เลือดเขียวก็ถอยแบบเราจะยิงเขาฟรีครับ อ่ะสามสองหนึ่งไป อ่ะสมมติเรายิงมาอย่างนี้นะครับ ยิงไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วเราก็ถอยมานะครับ รีเรียกกดตัว จี นะครับ อ่ะฟังเอาเล่นยัดนะครับปุ๊บแล้วถอยมาปุ๊บยัดเสร็จแล้วปั๊บให้เราถอยมานะครับ การจ่าย skill นะครับ จ่ายไปเรื่อยๆยัดไปปั๊บเราถอยมานะครับ ถอยมาให้ skill เขาหมดนะครับ อ่า แล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับ skill เขาหมดแล้ว อ่า แล้วก็ถอยนะครับ อ่ะ skill เขาหมดแล้วเข้าไปเลยนะครับ ยัดเลย นี่นะครับ พยายามกดคลิกบ่อยๆนะครับ คลิกบ่อยๆ คลิกบ่อยๆ เพราะ F โหมดสองเนี่ยครับ เวลาคลิกบ่อยๆ มันจะมีผลมากใน arena นะครับ ถ้าศัตรูบอกไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวมามาลองคลิกหน่อย อันนี้นะครับ คลิก นี่นะครับ ลดเยอะเลยนะครับ สองทีก็เหลืองแล้วนะครับ ก็มาครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาเล่นทั้งสามโหมดเลยนะครับ แบบสามสายเลยก็คือ ยัด แล้วก็สแปม แล้วก็เคาน์เตอร์ แล้วก็อ่าอันนั้นนะครับ สลับโหมดตึงนะครับ มาสามสองหนึ่ง go นะครับ นี่เราสลับโหมดไปก่อนนะครับ E ใช้หนีนะครับ แล้วสับคอนนะครับ อ่านี่สับคอนไม่ทันนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ มันจะมีข้อเสียหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นแบบยัดนะครับ skill E เราจะไม่มีให้ใช้นะครับ ก็ skill E เราจะไม่มีให้หลบนะครับ นี่ให้เราแบบสลับโหมดถอยไปเรื่อยๆนะครับ เราเลือดแดงเราก็แค่ถอยนะครับ กด R ช่วยด้วยก็ได้นะครับ กด G รีเลือด E ไป นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้คือเราไม่มี skill หนีแล้วนะครับ ต้องใช้ R นะครับ ก็คือการเล่นแบบนี้นะครับ คือเราต้องรู้วิธีการใช้ skill ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราจะสู้กับสู้กับทากิสู้กับอะไรเนี่ยครับ โอเค แล้วก็ ผมจะบอกอะไรให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราแบบ ping ดี เอฟ พี เอส ดีอะไรอย่างนี้นะครับ เรามีโอกาสแบบชนะได้สูงเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราลื่นนะครับ ให้เราแบบใช้ skill ได้เสถียรขึ้นนะครับ อ่า วิธีอ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการสแปมการ สลับโหมดตึงแล้วก็การจ่ายนะครับ อ่ะ วิธีการยัดนะครับ อันนี้นะครับ สมมุติศัตรูอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้เราใช้ skill F R E ไปให้หมดเลยนะครับ เราถ้าเกิดเราอยู่หลักใกล้ก็ F R E คลิกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือระยะใกล้นะครับ คือมันจะตายเลยนะครับ อ่ะ มาใหม่อ่ะ ปั๊บ R E คลิก เนี่ยครับ เหลืองเลยนะครับ อ่ะอ่ะสมมติศัตรู dash อยู่นะครับ อ่ะ dash ไป ปึ๊บ dash ไปนะครับ ถ้าเรากด E อย่างนี้ไปเลยนะครับ คือเราไม่ต้องขยับก็ได้นะครับ ถ้าเราจะยัดแบบจริงๆอ่ะ แต่เราต้องแบบมีแบบ การเล็งที่ดีนะครับ อ่ะ ก็คืออันนี้คือการยัดไปแล้วนะ ต่อไปก็การสลับโหมดตึงนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราไม่ต้องรีบมากนะ คือเราแบบเล่นชิวๆไปเลยนะ ไม่ต้องรีบว่าจะสลับโหมดยังไงแบบ ผมใช้นิ้วชี้นะในการสลับโหมด ผมไม่ได้ใช้นิ้วโป้งนะครับ ก็ R โหมดสองนะครับ R โหมดสอง F โหมดหนึ่ง นี่นะครับ ให้เรา dash ด้วยนะครับ เวลาเราปล่อย skill ให้เรา dash ไปด้วยนะครับ R โหมดสอง F โหมดหนึ่งคลิก โหมดสอง E โหมดสองคลิก R อย่างนี้นะครับ เราไปเรื่อยๆนะครับ คือการสลับโหมดตึงแล้วนะครับ อ่า อันนี้คือการสแปมไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บ E R คลิก แล้ว F คลิก E R คลิก F นี่นะครับ คือการสลับโหมดตึงนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราไม่ต้องรีบมากก็ได้ครับ ผมย้ำไว้เลยนะว่าเราไม่ต้องรีบนะครับ เราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเก่งเองนะครับ การฝึกนะครับ อยู่ที่การฝึกด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปก็คือการอันนั้นนะครับ การหยอด skill นะครับ การหยอด skill นี่ทุกคนสามารถทำกันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือ เรายิงไป เรายิงไปหมดปุ๊บ อ่ะ เราถอยมา เรารอ skill ให้เขาหมด อ่ะ เรายิงไปต่อ ปั๊บ ปั๊บ เออ ยิงไปปุ๊บ อ่ะ แล้วเราถอยมา รอ skill ให้เขาหมด นี่นะครับ skill เขาหมดแล้วยิงปุ๊บ นี่นะครับ คือการ การจ่าย skill นะครับ ต่อไปข้อดีนะครับ ข้อดีของการเล่น โอ ดับเบิล ก็คือหนึ่งคือเราสามารถเล่นได้ทุกระยะนะครับ ทั้งระยะใกล้ ระยะไกล เช่นอ่าเราเล่นแบบสแปมหนีก็ได้นะครับ สแปมถอยหนี ยัดถอยหนีได้ได้ครับ คือเราสามารถเล่นได้ทุกระยะ นะครับ จ่าย skill ให้ศัตรูเราเลือดเหลืองแล้วเราก็หนีมาอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ คือการที่เราสามารถพลิกได้ทุกเกมนะครับ ทุกรูปแบบเลยนะครับ เช่นเราเลือดแดงอย่างนี้นะครับ คือถ้าเรา perfect block แม่นพอ มันจะทำให้เลือดเราลดน้อยลงแล้วคือเราสามารถแบบจ่าย skill นะครับ จ่าย skill ไปได้ นะครับผม แล้วก็ข้อเสียของการเล่นโอ ดับเบิล เนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือ เราจะแพ้พวกแบบ จับนะครับ คือหนึ่งก็คือทากิเลยนะครับ ทากิมันเร็วกว่า โอ ดับเบิล อยู่แล้วนะครับ ใครที่บอกว่าอ่าแบบ เออ ผมแบบเล่น โอ ดับเบิล แล้วจับทากิได้นะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ฝีมือทากิด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงแบบพวกเพิ่งเล่นหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเกิดเอาตามตรงเลยนะครับ ทากิคือชนะ โอ ดับเบิล นะครับครับผมจะลองหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมไปดูนะครับ ผมไม่มี anti-grab นะครับ มามาเอาวันโซก็ได้มาสามสองหนึ่งไป นี่นะครับ เราจะโดนไล่มานะครับ เราต้องหนีให้แม่นนะครับ หนีให้เป็น อย่าอยู่ใกล้เยอะนะครับ นี่ผมเล่นแบบสลัมโหมดเลยนะครับ เห็นปะเราได้ทุกระยะเลยนะครับ นี่เขาพลาดนะครับ ระยะใกล้ก็ได้ระยะไกลก็ได้นะครับโอเดเบลนี่คือข้อดี ข้อเสียไหนบ้างครับ E มันโหลดช้า นี่เราแบบเล่นแบบสแปมไปเลย เฮ้ยสลัมโหมดไปเลย นี่นะครับ เห็นปะครับ ก็คือกินคุยนี่จับปุ๊บเลือดเหลืองเลยนะครับ ตัว F นะครับ เราไม่สามารถบล็อกตัว F ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราอยากเล่นแบบพลิกเกมนะครับ ก็คือการสับคอนะครับ การสับคอของ ดี แอล คือมันจะเป็นการแบบเล่นที่แบบ อ่าแรงนะครับ F แล้ว R นะครับ F หมดสองแล้ว R หมดแรงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนให้ดูนะครับสามสองหนึ่ง go นี่คือเราจ่ายไปก่อนนะครับ อ่าเราเล่นสแปมไปนะครับ E ถอย G ถอย นี่นะครับ พยายามแบบเล่นสามมุมสามเหลี่ยมนะครับ สามมุมก็คือการแดบไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งไปทางซ้ายทางขวานะครับ แล้วสับคอนะครับ ให้เราแบบเล็งเล็งดีๆนะครับ ถ้าเลือดเหลืองคือเราคือเข่าตายได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือการแบบสับคอนะครับ แต่เมื่อกี้คือผมไม่โดนนะ แต่เขา E เข้ามาโดนคือ ยังไงก็ตายครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา เอาใหม่ก็ได้มา สาม สอง หนึ่ง ไป นี่นะครับ ผมจะเลือดเหลือเท่านี้นะครับ คือเลือดเราแบบน้อยกว่าเขานะครับ แต่เราเล่นได้ทุกระยะนะครับ เห็นไหมครับ ทางระยะไกลให้เขาวิ่งเข้ามานะครับ นี่ อ่ะ นี่คือเราโดนจับนะครับ ให้เราสับคอนะครับ เห็นไหมครับ F แล้วก็สับคอเลยนะครับ F หมดสองแล้ว R หมดแรกครับ หนึ่งก็คือการสาย passive ก็คือการเคาน์เตอร์นะครับ มาเราเคาน์เตอร์มา ไอ้ลองเข้ามา ปั๊บ เคาน์เตอร์ อ่า นี่ผมไม่โดนเองนะครับ ก็คือการเขาเขาถอยมาแบบเหลี่ยมนะครับ อ่ะ เข้ามา นี่นะครับ เคาน์เตอร์ อ่ะ มาใหม่ มาใหม่ใหม่ เข้ามา เคาน์เตอร์ นี่นะครับ เอาไว้คือการสายแบบดันเร็วนะครับ คือการเข้าเลย อ่ะ ปุ๊บ เราไปตรงนี้ปุ๊บ เราเข้ามา คือเราก็ฆ่าได้เลยนะครับ อย่างนี้ แต่มันจะมีความเสี่ยงหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดเราเข้าไว เราอาจจะโดน F เยอะนะครับ โดน F ของแบบพวกแบบศัตรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันแล้วแต่บางคนนะครับ อ่ะ ต่อไปคือการสายเล่น balance นะครับ อ่ะ เข้ามา เข้ามา balance คือปุ๊บ แล้วเราคือเราถอยใช่ปะ ปุ๊บ อ่ะ แล้วสักพักเราก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าไป แล้วก็ฆ่าได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอน combo ด้วยนะครับ อ่ะ combo คือผมเล่นกินฉีนะครับ ควินกินฉีนะครับ มันจะเป็นตดนะครับ เฮ้ย มันไม่ใช่ตดนะครับ <laughs> มันเป็นระเบิดนะครับ มันเป็นควินระเบิดนะครับ อ่ะ ควินระเบิดมันจะดีอย่างไงคือหนึ่ง ศัตรูจะเจ็บมากนะครับ ได้รับความเสียหายมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะ อ่า โชว์ก็คือ ผมจะบอก combo ก่อนก็คือ G G แล้วก็ E แล้วก็ C นะครับ แล้วก็ Q นะครับ เอ้ย G E C R Q นะครับ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ R F G E นะครับ C R Q Q ให้โดนนะครับ นี่นะครับ ส้มนะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนให้ดูนะครับ เล่นทั้งสามสายเลย ไป reset เพื่อน ทั้งสามสายนะครับ balance เคาน์เตอร์เข้าเร็วนะครับ มาสามสองหนึ่งไป นี่สายก่อน นี่นะครับเคาน์เตอร์ R Q คือตายเลยนะครับ อ่ามา อีกคนหนึ่งมาสามสองหนึ่งไป อ่าเคาน์เตอร์ นี่นะครับ อ่าเคาน์เตอร์ นี่นะครับ เข้ามา อ่าไม่โดน อ่าเขากด F มั่วให้เราเข้าไป เอาเข้าไป ถ้าเจอทักกี้คือเราไม่ต้องเล่นเข้าเร็วก็ได้นะครับเคาน์เตอร์เดี๋ยวเขาก็พลาดเองนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือเมื่อกี้ผมเขาพลาดแล้วนะครับผมผมรอจังหวะมัน นี่เข้าเร็วปุ๊บ ตายนะครับอันนี้คือตายเลย เลือดเลือดเหลืองยังไงก็ตายนะครับรับประกันเลยนะครับควินตดเนี่ย เอ้ยผมพูดผิดอะควินระเบิดเนี่ยนะครับ เนี่ย คือเลือดเหลืองไงก็ตายนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งไป ปึ๊บเข้าเร็ว ตายนะครับอย่างนี้คือตายนะครับ เฮ้ย คลิกไม่ติดเออผมคลิกไม่ติดนะครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับ นี่นะครับข้อดีกับข้อเสียกินคุยนะครับข้อดีของกินคุยก็คือ เจาะเกาะนะครับเจาะเกาะอ่าทุกอาวุธนะในเกมเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองทากิให้ดูอ่ะ ทีปุ๊บ นี่นะครับเจาะเกาะนะครับทุกที่จะเขียวนะครับแต่นี่มัน เลือดแบบมันแบบเจ็ดอ่ายี่ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกที่จะสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เลือดนะครับ โอเคเราจะปาดาบพร้อมกันนะครับแซบบี้จะเป็นคนที่ไม่บอกนะครับเดี๋ยววันโซจะเป็นคนที่บอกนะครับอ่ะสามสองหนึ่งปา นี่นะครับ เลือดเท่ากันนะครับ เลือดจะเท่ากันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผมแนะนำก็คือการบล็อกนะครับมันจะทำให้เราแบบ ไม่โดน skill ต่อเนื่องนะครับ อ่าวิธียิงให้แม่นอย่างเงี้ยคือผมอาจจะสอนไม่ได้นะครับเพราะมันแล้วแต่ ความแบบฝึกของแต่ละคนไปนะครับ อืม คนที่เล่นไก่กาทุกคนส่วนมากจะกดตัว E แล้วก็ยิงนะครับคืออันนี้คือผิดนะครับ กดตัว E แล้วยิงคือมันผิดเลยนะครับ กดตัว E แล้วยิงคือมันผิดนะครับผิดมากนะครับ ผิดมากๆเลย คือ damage มันจะน้อยนะครับอย่างที่ดีก็คือชาร์จเต็มแล้วก็ชาร์จเต็มยิงแล้ว E แล้วยิงนะครับ อันนี้ชาร์จเต็มยิง E ยิง ยิง E ยิง พอรอหว่างที่เราก็กด R ครับระเบิดแล้วยิง E ยิง กด R ยิง E ยิงกด R ยิง ยิง E ยิงอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการที่เราแบบสแปมเลยนะครับ สแปมคลิก แล้วระเบิดเยอะอ่ะ เดี๋ยวคนจะสงสัยกันว่าผมจะบังคับ F ยังไงนะครับบังคับบังคับ F ผมไม่ได้เอาไอ้ Caps Lock ออกนะครับ ผมก็ใช้ Caps Lock เนี่ยครับให้เราให้กดตัว F ก็ซ้ายก็อย่างนี้นะครับขวาเฮ้ยซ้ายขวา นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับยิงไปปุ๊บ F ให้เราถอยกลับมา R แล้ว G นะครับนี่คือ combo นะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ใหม่ R ปุ๊บ C มาปุ๊บ G ปั๊บอ่ะให้มันโดนนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับดูนะครับ แต่อันนี้คือผมจีบอลนะครับ มันต้องฝึกนะครับพวกไกลๆอย่างนี้นะครับ มันเล่นยากมากนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะขับมันมีสูตรวิธีการทำ combo ต่อเนื่องนะครับคือศัตรูคือต้องแบบ งงนับมันต้องแบบเราต้องเล่นให้ศัตรูสับสนกับเราก่อนนะครับถึงศัตรูจะแบบกดทีแล้วปล่อยกดทีแล้วปล่อยนะครับคือเราต้องบังคับ F ด้วยนะครับอันนี้จะงงๆหน่อยนะครับ อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่าอ่ะ ครับยิงปุ๊บปุ๊บอ่าปุ๊บแล้วยิงไปต่อนะครับต่อเนื่องนะครับ ศัตรูมันจะงงนะครับนี่นะครับ อ่ะให้เราไปเรื่อยๆเลยนะครับ เห็นป่ะครับ คืออย่างนี้นะครับไก่กานี่เป็นอาวุธที่ผมแบบ อธิบายแบบยากนะครับถ้าเกิดอธิบายไก่กาไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมอธิบายยากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดจะแบบจะเล่นเก่งจริงๆต้องยิงแม่นนะครับ ยิงแม่นกดตัว R บ่อยๆกด skill บ่อยๆนะครับ ไอ้ไก่กาเนี่ยมันเล่นยากนะครับ นี่ปึ๊บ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 นะครับ พยายามกด F บังคับ F มั่งพยายามใช้ F มั่งครับ F ก็มีค่าเหมือนกันนะครับ ในตอนวอนี่มีค่ามากเลยนะครับตัว F ช่วยเพื่อนทั้งช่วยเพื่อนช่วยทีมช่วยได้หมดนะครับ ช่วยได้หมดเลยนะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้อูนิจับดูนะครับอ่ะลองจับดูสามสองหนึ่งจับ นี่นะครับ ช่วยทีมได้เลยอ่ะจับใหม่จับ ปั๊บอ่ะอันนี้คือเราไม่โดนอ่ะนี่นะครับ มันสามารถวนได้นะครับแค่เรากดตัว C นะครับกดตัว C คือการบังคับนะ ใช้เมาส์ก็ได้นะครับ ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่า อ่าวิธีแบบสู้กับไอ้ทากิจะสู้ยังไงคือทากิเราจะสู้ได้นะครับเพราะว่า คือเราจะสู้ง่ายนะครับแต่เราจะหนีไม่ได้นะครับผมบอกไว้เลยว่าหนีนี่เป็นเรื่องที่ยากนะครับ นี่นะครับนี่มันจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ อ่าไปไปไปมาโปรโตไทป์มา อ่ะนี่นะครับอ่ะไป คือคุยนี่เราสามารถแบบกด F ไปได้นะครับ คือถ้าเราโดนจับให้เรากด F ไปเลยนะครับ อ่ะกด F ไป combo ต่อเนื่องครับเดี๋ยวผมจะทำ combo ต่อเนื่อง ปั๊บไอ้บ้าครับศัตรูรับสนนะครับ นี่นะครับ คือ combo ต่อเนื่องนะครับ อ่ะมันโซนมาไป skill หนีเราไม่มีนะครับผมบอกไว้ก่อนโดนจับคือสิทธิ์ตายสูงนะครับ นี่เราบังคับ G คลิกเออ เก็บปึ๊บ F ไปยิง ยิง นี่นะครับไกกา อ่ะโอดิเบลมาไป ยิงยิง นี่นะครับ นี่ยิงไปเรื่อยๆยิงไปยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ combo ตายนะครับ ใกล้กลางนะครับมันจะแพ้อาวุธพวก โอดิเบลนะครับโอดิเบลนี่แพ้หนักเลยนะครับ คือถ้าแบบโอดิเบลฝั่งนั้นเล่นแบบโหดจะจัดคือเราไม่มีสามารถเราไม่สามารถสู้เขาได้นะครับ ครับผมจะมีพวกโอดิเบลกินคุยนี่ต้องแล้วแต่นะครับถ้ากินคุยเล่นเก่งก็อาจจะชนะได้นะครับ step นะครับ C step คืออะไรก็คือ อ่ากด E นะครับ E แบบอ่าขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำนะก็คือ W E S W S นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ W E S W S อ่า W E S W S ถ้าทุกคนถามว่าอ่าต้องกดเร็วไหมนะครับคือไม่นะครับให้กดช้าๆนะครับ ช้าแบบปานกลางนะครับ W E S W S ปานกลางนะครับฟังเสียงคีย์บอร์ดได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่คือง่ายมากเลยนะครับสี่ step อ่าเดี๋ยวผมจะสอน combo นะครับ คือถ้าเกิดเรา R โดนนะครับเอ้ย F โดนนะครับ F โดนมันไหลก็คือเราทำสี่ step มันนั้นเลยนะครับ F โดน ปั๊บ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  ต่อยก็ได้นะครับ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าผมทำอ่ะปั๊บ ตายนะครับคือ combo เดียวตายเลยนะครับอ่ะ F ถอยหลัง R C step ตายนะครับตายอย่างเดียวนะครับ คือไม่สามารถรอดได้นะครับเก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถรอดได้นะครับ เพราะมันแรงมากนะครับ นี่อ่ะ อ่ะ นี่นะ R โดนปุ๊บ F C step โอเคนะครับก็ ตายนะครับ ข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมจะอธิบายเลยนะครับ ข้อดีของนารุคามิก็คือจับโดนคือตายแน่ๆร้อยเปอร์ถ้าเกิดเราทำเซียนนะครับ ข้อเสียของนารุก็คือ หนึ่ง ถ้าเกิดเราอ่า ไม่มี stack นะครับเราจะเล่นยากมากนะครับ เราอาจจะไม่ไม่ชนะเลยนะครับเราต้องแบบเล่นแบบ R ให้โดนแล้วค่อย F นะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย R โดนปุ๊บแล้วค่อย F แล้วสี่สี่ สี่ step นะครับมันจะได้ stack มาแล้วจะเล่นง่ายขึ้นเลยนะครับ นี่จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็คือจบเลยนะครับ ก็ นารุคามินะครับจะแพ้พวกอาวุธอีโตะนะครับ อีโตะไลเคน นะครับ โอเคครับนี่เดี๋ยวผมจะลองพลิกสถานการณ์ดูนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับอ่ะสมมติเราทำให้ติดนะครับคือเราต้องแบบใจเย็นเลยอ่ะใจเย็น ใจเย็นครับ อ่ะเราโดนปั๊บอ่ะปึ๊บเห็นป่ะครับคือเราสามารถพลิกได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ อ่ะไม่โดน ต่อ รอนะครับ โดนปรับปุ๊บ นี่นะครับพลิกเลยนะครับ เกมพลิกเลยนะครับ ชนะเลยนะครับ